ใครที่กำลังไม่รู้ว่าจะเติม Robux ร้านไหนดี ผมขอแนะนำร้านนี้เลย MARU SHOP มาพร้อมกับ rate ที่สุดจะน่ารัก ซึ่งทางร้านก็จะมีบริการรับเติม Robux กับ rate สุดคุ้ม แล้วก็ยังมีบริการกดผลปีศาจกับ game pass ใน map Blox Fruits แล้วก็ map King Legacy อีกด้วย ถ้าใครสนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ
ใครที่กำลังมองหาร้านรับเติม game pass ราคาถูกต้องร้านนี้เลย Lemon Shop มาพร้อมกับ rate ที่สุดจะเปรี้ยวจี๊ดทางร้านก็จะมีบริการรับกด game pass ใน map ต่างๆ กับราคาที่โคตรจะถูก กดเพชร All Star และยังมีบริการใน map Blox Fruits กันอีกมากมาย ถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลย อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ
เอเอเอ yo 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 hello guys what's up dude โอเคฮะผมก็ต้องขอกล่าวสวัสดีเหล่านินจาทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับก็กลับมาพบกับผม TONMAI STUDIO กันอีกเช่นเคยนะครับ แล้วก็อยู่กับผมนะครับโลโก้ใหม่นั่นเองนะฮะทุกคนครับไม่ต้องแปลกใจนะครับว่าเฮ้ยเข้าผิดช่องหรือเปล่าถูกช่องแล้วนะฮะทุกคนครับโอเคครับทุกคนก็คือว่าวันนี้เนี่ยผมก็จะพาทุกคนนะครับมาหาของใหม่นั่นเองนะฮะนั่นก็คือคาถาแยกเงาของ Ghost Rider นะฮะอ่านี่เลย มันจะอยู่ในหมวดหมู่ของคาถาแยกเงานะครับ มันก็จะอยู่อันสุดท้ายเลยนะฮะทุกคนครับ Korashi Multi Summon นั่นเองนะฮะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณ ไอ ดี น้องเขามากเลยนะทุกคนดูครับเขาเป็น เอฟ ซี ตัวจริงนะฮะ <laughs> นี่เขาทำลายผ้าคลุมของพี่ขึ้นมานะครับเห็นไหมอ่าแล้วก็จะมีหมวกด้วยนะครับ หมวกนี้ก็ทำขึ้นมาเองเหมือนกันนะครับ ทุกคนเป็นไงโอ้โหอย่างเท่เลยนะฮะโอเคครับทุกคนฮะเราไปดูจุดเกิดกันดีกว่านะครับสำหรับคนที่วาร์ปไม่ได้นะฮะสำหรับคนที่กดวาร์ปไม่ได้นะครับ ก็ให้เนี่ยเรามาเริ่มกันที่ประตูหน้าแสงอุตสานะครับ ทุกคนครับแล้วก็หันหลังนะหันหลังให้กับประตู แล้วก็วิ่งตามผมมาได้เลยครับอ่าวิ่งตามผมมาแล้วมันจะเป็นออกทางขวามือนะครับเอ้ยไม่ใช่สิซ้ายมือนะครับ ออกซ้ายมือมาปุ๊บแล้วเราเห็นอ่าภูเขาลูกสีน้ำตาลหรือเปล่าครับ ให้เรานะครับทำการขึ้นภูเขาลูกสีน้ำตาลขึ้นมานะฮะนี่เห็นไหมอ่าสีมันจะเข้มๆกว่าเพื่อนนะครับ ทุกคนครับขึ้นมาปุ๊บแล้วเราก็มาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยก็ให้กระโดดข้ามตรงนี้มาอีกทีนึงครับนี่แล้วก็หันขวามาครับของมันก็จะเกิดอยู่บริเวณนี้เลยนะฮะทุกคนครับโอเคฮะทุกคนฮะต่อมานะครับเรามาดูรีวิวกันดีกว่านะครับ ก็คือว่ารีวิวก็นี่เลยครับทุกคนนี่กดขึ้นมาครับเขาจะทำการ summon Ghost Rider ออกมาสามตัวนะฮะรูปร่างหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ คือรูปร่างหน้าตาของเขาเนี่ยเหมือนผู้คุมวิญญาณในเรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์เลยนะ <laughs> อันนี้ผมก็มั่วขึ้นมาเองนะครับเฮ้ยแต่มันเท่มากเลยนะเขาเหมือนแบบว่าผู้คุมอ่ะอ่าทุกคนครับ Ghost Rider อันนี้นะครับคือมันมีความสามารถพิเศษนั่นก็คือนี่เลยทุกคนครับ นี่เดี๋ยวผมจะใช้ดูก่อนเสกขึ้นมานะครับ เราเนี่ยจะต้องทำการโจมตีศัตรูก่อนนะครับโจมตีศัตรูแล้วเขากันครับก็จะทำการโจมตีศัตรูแบบนี้อ่าแบบนี้เลย แต่ความสามารถพิเศษของเขาเนี่ยไม่ใช่แค่การโจมตีศัตรูนะครับ เดี๋ยวทุกคนดูนะครับอ่าตอนก่อนที่เขาจะหายตัวไปนะครับเขาเนี่ยทำการเอากระดูกนะครับ มาจับล็อกศัตรูไว้ให้เราด้วยนะฮะโอเคครับเดี๋ยวดูกันใหม่อีกหนึ่งรอบนะเสก summon ขึ้นมาสามตัวครับ อันนี้เอามาเลยสามตัวปึ๊บปึ๊บปึ๊บคือที่มันตีหลายๆครั้งแบบนี้นะครับสาเหตุมันเกิดจากอ่าผมใช้กระบวนท่านั่นเองนะครับทุกคนครับ นี่ อ่าที่มันตีแบบนี้นะครับเพราะว่าผมใช้ของ Vanishing Cone นั่นเองแต่ถ้าใช้ธรรมดามันก็จะตีแบบนี้ครับ อ่า คือความสามารถพิเศษของเขาเนี่ยก็โอเคมากเลยนะคือตอนจบฮิตเนี่ยไม่ได้แค่แบบว่าตีๆแล้วก็หายนะครับยังจับล็อกศัตรูไว้ให้เราอีกด้วยนะฮะ นี่ถ้าใช้การโจมตีธรรมดานะครับมันก็จะตีเป็นแบบนี้ ก็คือว่าลักษณะในการโจมตีนะครับมันขึ้นอยู่กับว่าเราใช้สไตล์ของอะไรนะฮะเอาเป็นว่าลองใช้มวยไทยดูครับ อ่าใช้มวยไทยสไตล์การโจมตีของเขาก็จะเป็นแบบมวยไทยนั่นเองนะฮะโอเคฮะทุกคนฮะก็คือว่าคลิปวิดีโอนี้นะครับก็มีเพียงเท่านี้นะฮะถ้าใครชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับสวัสดีครับ